สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด โรมชี้ หลังกฎหมายลูกเสร็จ ควรจัดเลือกตั้ง ลั่น ถึงตอนนั้นรัฐบาลควรลาออก อย่าเอากฎหมายลูกเป็นตัวประกัน ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่หากการเสนอพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรปว่าด้วยพรรคการเมือง เสร็จแล้วรัฐบาลควรยุบสภาหรือไม่ ว่ารัฐบาลมีสามทางเลือกคืออยู่ต่อ ยุบสภาหรือลาออก ซึ่งที่ผ่านมาเราชูเรื่องยุบสภาและลาออก หากถามว่าเมื่อออกกฎหมายลูกแล้ว และมีการลาออกจริงๆ แม้กระทั่งวันนี้เราก็ยังมองว่าควรลาออกเลยด้วยซ้ำ เพื่อให้ประเทศเราเดินหน้าต่อไปได้ และต้องยอมรับว่าวันนี้หากเราปล่อยให้รัฐบาลบริหารงานต่อไป ก็จะมีแต่ความเสียหายทุกวัน คำถามคือ เราอยากจะให้มีความเสียหายต่อไปอีกกี่วัน ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่ได้อยากให้เสียหายอีกแล้ว บางคนอาจโต้แย้งว่า หากลาออกหรือยุบสภาตอนนี้ กฎหมายลูกจะเดินต่อไปไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงกรณีที่มีการลาออก กฎหมายลูกสามารถเดินต่อไปได้ แต่หากยุบสภากฎหมายลูกอาจจะเดินต่อไปลำบาก เพราะต้องมีการจัดเลือกตั้งทันทีที่มีการออกพระราชกฤษฎีกา แต่ถามเราเรามองว่าทางเลือกที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายคือ มีกฎหมายลูกได้ แต่ประชาชนต้องได้ประโยชน์ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันตนคิดว่าการลาออกคือคำตอบ แต่หากกฎหมายลูกเสร็จและมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งตามกฎหมาย เพราะถือว่าทุกอย่างประกาศหมดแล้ว และรัฐธรรมนูญก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ในใจตอนนี้เราก็อยากให้รัฐบาลลาออกมากกว่า ไม่ต้องเอากฎหมายลูกมาเป็นตัวประกันอะไรทั้งนั้น ความคืบหน้าล่าสุดกัดไม่ปล่อย กมธ.ลุยสอบบ้านพักหลวงบิ๊กตู่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟเกิน สามพัน บาท ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ที่รัฐสภา นายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ กมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎรแถลงความคืบหน้ากรณีบ้านพักหลวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า กรณีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นการรับเงินเกิน สามพัน บาท ตามประกาศของปปช.หรือไม่นั้น จากข้อเท็จจริงที่ได้ตรวจสอบบ้านพักรับรองและ ระเบียบที่ออกมาเมื่อปี สองห้าสี่แปด ไม่มีตัวเชื่อมโยงว่าออกโดยอาศัยอำนาจพระราชบัญญัติอะไร แต่เป็นระเบียบภายในของกองทัพบก ซึ่งข้อ สิบเอ็ด ระบุว่ากองทัพสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟและ ค่าใช้จ่ายอื่นๆได้ตามที่เห็นเหมาะสม ทั้งนี้ในกระบวนการของการใช้เงินของภาครัฐ โดยทั่วไปแล้วเงินทุกบาทที่เป็นภาษีขาเข้าต้องผ่านกระทรวงการคลัง การใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์จะต้องมีกฎหมายรองรับ และต้องผ่านการตรวจเงินของหน่วยงานเช่น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.จะใช้เงินภาษีตามอำเภอใจไม่ได้ นายธีรชัยยังกล่าวอีกว่าสิ่งที่เราตรวจสอบพบคือเอกสารที่กองทัพบกส่งมาให้มีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ในบ้านพักของนายกเกิน สามพัน บาท ประเด็นอยู่ที่จะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งต้องตีความทางด้านกฎหมายโดยละเอียด และทราบ ว่าในการสร้างบ้านพักรับรองใช้งบประมาณก่อสร้าง สิบเจ็ด ล้านบาท รวมถึงบ้านพักของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกัน โดยทั้งสองพ้นจากตำแหน่งข้าราชการประจำไปเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นข้าราชการการเมือง ในวันนี้กมธ.ได้เชิญผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งส่งตัวแทนคือระดับผู้อำนวยการมาให้ข้อเท็จจริง ซึ่งแจ้งว่ายังไม่ได้ตรวจรายละเอียดของงบบ้านพักรับรอง แต่ตรวจในรายละเอียดการใช้เงินของกองทัพบก กมธ.จึงขอให้ตรวจบ้านพักรับรองว่าการจ่ายเงินชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ มีการใช้จ่ายเกิน สามพัน บาทจริงหรือไม่ เพราะข้อเท็จจริงหนึ่งที่ออกมาคือเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม บ้านพักนายกได้จ่าย ค่าใช้จ่ายเอง แสดงว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.จนถึงปี สองห้าหกสาม รัฐจ่ายให้ทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้กมธ.จะตรวจสอบให้ถึงที่สุด ความคืบหน้าล่าสุด เจต ยกบรรทัดฐานปี ห้าสี่ ชี้ มารยาททางการเมือง หลังแก้กฎหมายเลือกตั้งเสร็จ ต้องยุบสภา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นายเจต โทนะวนิก อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงกรณีที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม และกกต.ได้ยกร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการรับฟังความเห็นว่าตามรัฐธรรมนูญเมื่อมีการเสนอร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเข้าสู่รัฐสภาแล้ว รัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือน เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วตามมารยาททางการเมือง รัฐบาลควรต้องยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งตามกติกาใหม่ หากไม่ยุบสภาก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าแก้ไขระบบเลือกตั้งไปเพื่ออะไร เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าห้าสี่ สมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศยุบสภาทันที ถือเป็นบรรทัดฐานทางการเมือง และหากเทียบระยะเวลาก็พอดีกันกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการแก้ไขในปี สองห้าห้าสี่ ส่วนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีการแก้ไขในปี สองห้าหกสี่ นอกจากนี้ภาวะการเมืองในปี สองห้าห้าสี่ ก็มีลักษณะคล้ายกัน มีการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาลาออกเหมือนกัน และหากเทียบกันแล้วระบบเลือกตั้งที่แก้ไขในสมัยปี ห้าสี่ ถือได้ว่าแก้ไขน้อยกว่าปี หกสี่ ด้วยซ้ำ เพราะการแก้ครั้งนี้ถือเป็นการแก้เพื่อเปลี่ยนระบบเลือกตั้งดังนั้น เมื่อเปลี่ยนระบบแล้วก็ควรยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นายเจตยังกล่าวอีกว่า กระบวนการที่รัฐบาลจะยื้อกฎหมายเลือกตั้งได้ ตอนนี้คือการยื้อก่อนที่จะเสนอกฎหมายเข้ารัฐสภา เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้ แต่เมื่อเข้ารัฐสภาแล้ว กระบวนการจะแล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่หากรัฐบาลใช้วิธีนั้น เชื่อว่าแรงกดดันก็จะเพิ่มมากขึ้น เมื่อถามย้ำว่า รัฐบาลควรเสนอร่างกฎหมายเลือกตั้ง และยุบสภาให้แล้วเสร็จก่อนเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องวาระ แปด ปี นายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายเจตกล่าวว่าเรื่องนี้สำหรับรัฐบาลอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นปัญหา เพราะคงมั่นใจว่าการนับระยะเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ไม่ได้นับจากปี ห้าเจ็ด แน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองรอยแยกภายในสภาวะสภาล่ม โรครุมเร้า สร้างสถานการณ์ยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์และบรรยากาศในการประชุมสภา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในการนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญอันปรากฏขึ้น ดำเนินไปทั้งสร้างความรู้สึกในลักษณะเร้าและในลักษณะเร่งไปสู่การยุบสภาเพื่อเลือกตั้ง อย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้พ้น คำถามมิได้อยู่ที่ว่า ปัจจัยอะไรทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องประสบอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นอาการสะดุดล้มเมื่อก้าวลงจากโพเดียมไม่ว่าจะเป็นอาการหัวโขกกับประตู เมื่อหย่อนตัวเข้าไปในรถ หากแม้กระทั่งสภาพหลุด ออกมาจากนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ต้องการจะโยนความผิดในเรื่องสภาล่มไปให้กับพรรคฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะมองไปยังมุมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะมองไปยังมุมของนายไพบูลย์นิติตะวันนี่คือห้วงแห่งภาวะผวังค์ สติมิอาจคุมจิต ให้สงบนิ่งเปี่ยมสมาธิ จึงได้หลุด ฝ่ายเสนาธิการ ทั้งที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล ทั้งที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐ จำเป็นต้องมีการทบทวนและควบคุมอาการให้ได้ ต้องยอมรับว่า ภายในพรรคร่วมรัฐบาลอันมีพรรคพลังประชารัฐ เป็นแกนกลาง ยังไม่สามารถสร้างเอกภาพ ให้เกิดขึ้นได้ ภายหลังการพ้นจากประธานวิปของนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ ไม่เพียงเพราะนายนิโรธ สุนทรเลขา ประธานคนใหม่ ยังมีบารมีไม่มากพอ ยังขาดความชัดเจนในทางการทำงาน ประการเดียว หากที่สำคัญเป็นอย่างมาก ยังเป็นสภาพ เบียดขบ ในทางการเมืองทั้งระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ ทั้งระหว่างพลังประชารัฐ กับพรรค ร่วมรัฐบาลพรรคอื่น จึงปรากฏความพยายามที่จะฉกเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากพรรคพลังประชารัฐ เกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสาย รวมถึงการช่วงชิงโอกาส ที่จะแทนที่จากบางพรรคร่วมรัฐบาล ปัจจัย ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยจากภายใน ของรัฐบาล ทั้งจากการขับเคลื่อนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและผลสะเทือนจากบทบาทของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อองคาพยพโดยรอบ สรุปอย่างรวบรัดว่า สนิมเกิดแต่เนื้อในของตนทั้งสิ้น มิได้เป็นความรับผิดชอบของ พรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ว่าพรรคก้าวไกล และเป็นเรื่องของรัฐบาลล้วนๆ ปัจจัยภายในเช่นนี้ คือสภาวะล่อแหลม ยิ่งในทางการเมือง